สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วกับช่อง ipom Family นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายอัปเดตนะครับจากตาใบเป็นตาดอกของเงาะโรงเรียนนาสารที่ปลูกไว้นะครับ จริงๆตั้งใจที่จะ งดน้ำให้ได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า จากตาใบเริ่มกลายเป็นตาดอกเยอะพอสมควรนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ เมื่อวานก็มีฝนตกมาตอนเย็นก็ปริมาณใช้ได้อยู่นะฮะจากการที่เรา งดน้ำไปเจ็ดวันนะครับครบเจ็ดวันพอดี ตาใบบางส่วนก็เปลี่ยนเป็นตาดอกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ต้นนี้มีปริมาณ ตาใบเป็นตาดอกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ มีตาใบเป็นตาดอกเยอะเยอะเยอะนะครับเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะถ้าเกิดผมกักน้ำ อ่า ตาใบชุดนี้อาจจะกลายเป็นตาดอกให้เราได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ตา ดอกด้านบนที่เขาผสมติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไปห่วงส่วนน้อยเนี่ย ส่วนน้อยนะครับทำจะทำให้ตาดอก ยอดที่เป็นตาดอกชุดข้างบนเนี่ย มีอาการขาดน้ำแล้วก็ฝ่อนะครับ ไปในที่สุด ถ้าเกิดเราจะไปหวังให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรแบบผมเนี่ย แนวลดต้นทุนนะครับไม่ได้ ไม่ใช่ไม่คาดหวังนะคาดหวังนะครับแต่ว่า เราไม่ได้เตรียมความพร้อมให้กับ ต้นมา ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เราต้องคิดได้นะฮะว่าถ้าเกิดเราจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กับการที่เราวางแผนทำมา ตั้งแต่ต้นแค่นี้ มันได้ ได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำใจนะฮะว่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำเกษตร แนวลดต้นทุนของผมเนี่ยก็มากมากพอแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเกษตรแปลงใหญ่ที่เขาทำเงาะเป็นอาชีพ นะครับมันก็จะยากอยู่นะฮะ ของผมทำให้เปลี่ยนจากตาใบเป็นตาดอก นะครับเพื่อนๆก็มีวิธีการคือเตรียมความพร้อมของต้นนะครับแล้วก็ กักน้ำนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยลุ้นอยู่นะฮะด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับต้องคอยลุ้นว่าเขาจะกลายเป็นตา ดอกได้หรือเปล่านะฮะเพื่อนๆเห็น ที่ดอกชุดนี้ไหมฮะมีขาวๆอยู่นะครับนั่นคือเพลี้ยแป้งที่มดคาบไข่ของเพลี้ยแป้งไปวางไว้นะฮะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมจะต้องฉีด แคลเซียมโบรอนนะครับผสมกับไวท์ออยล์แล้วก็ ออกซินนะครับเพื่อ มีการพัฒนาของดอกนะครับให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ ไวออยเนี่ยจะเป็นการกำจัดนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับ เพราะว่าจะไปปิดทางเดินหายใจของเพลี้ยแป้งโดยที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพราะว่า จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ก็คือตัวผมเองที่ผมใช้พยายามเน้นที่ไม่มีผลกระทบ แล้วก็ไม่มีการดื้อยา นะครับ ก็วันนี้ผมเดินมาอัปเดตให้ดูว่าหลังฝนตกแล้วเนี่ยครับ อ ยอดของเราพัฒนาเป็นยังไงนะฮะก็ต้องทำใจครับ เพราะว่ายอดด้านบนเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นชุดของดอกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าปริมาณของ อ่า น้ำเมื่อวาน ที่ตกลงมานะครับ นี่คือภาพของน้ำฝนที่ตกมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ นี่นะครับการพัฒนา เราก็ต้องดูเรื่องของปริมาณน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็จากการที่เราเห็นแล้วว่า เมื่อวานได้น้ำฝนเมื่อวานตอนเย็นประมาณนั้น นะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจะต้องให้น้ำสามวันครั้งหลังจากนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ipom Family ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ